กลับมาสั่นสะเทือนวงการอีกครั้งครับสำหรับอภิมหาจอมเกรียนชาวไอริชผู้มีคาแรคเตอร์อันโดดเด่น แน่นอนว่าทุกท่านต้องรู้จักและเดาออกว่าท่านมหาเทพผู้นั้นเป็นใคร หลังจากว่างเว้นขึ้นสังเวียนไปนานร่วมปี ตอนนี้ได้เวลาที่เขาจะกลับมาแล้วครับ คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ ครับ คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ นักสู้ผู้โด่งดัง ร่ำรวยและโอยใหญ่ ถึงเวลาแล้วครับที่เขาจะกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ของเขาในสังเวียน ยู เอฟ ซี แห่งนี้ ครั้งหนึ่งเขาคือ number one และแน่นอนว่าในสังเวียนกงแปดเหลี่ยมไม่มีใครที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเกินเขาคนนี้อีกแล้วครับ ซึ่งการกลับมาในหนนี้แน่นอนว่าท่านอภิมหามาพร้อมกับความมั่นใจเกินร้อย ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งกำยำ ฟิตเปรี๊ยะ แน่นปึกใหญ่ยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า แม้ก่อนหน้านี้นักสู้ชาวไอริชเจ้าของฉายา The Notorious ได้โบกมืออำลาวงการต่อสู้แบบผสมไปแล้ว ซึ่งก็นับเป็นครั้งที่สามแล้วครับที่เจ้าตัวได้บอกกับแฟนๆเช่นนี้ แต่ทุกครั้งก็จะกลับมาสู้อีกเพื่อให้เหล่าแฟนๆได้ติดตามตลอด และครั้งนี้ก็เช่นเคยหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งจะโพสต์ทวิตเตอร์บอกลาให้ทุกคนได้ทราบกันเมื่อกลางปีก่อน หลังขยับไปสู้ในรุ่นเวลเตอร์เวทได้เพียงไฟต์เดียว มาถึงตรงนี้เมื่อความกระหายการต่อสู้ยังคงเต็มอยู่ และร่างกายก็ต้องการการปะทะ เขาจึงต้องหวนกลับมาใหม่อีกครั้ง และอีกครั้ง ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการกลับมาทุกครั้งของเขามันจะต้องยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดา ไม่ทำให้แฟนต้องผิดหวังล่าสุดคอนเนอร์ได้ส่งบัตรเชิญไปหาคู่ปรับเก่าอย่างดัสติน ปอริเย่ ชักชวนปอริเย่ให้มาสู้กันในแมตช์การกุศลโดยเลือกสถานที่คือประเทศไอร์แลนด์บ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งฝ่ายหลังก็ไม่ได้ปฏิเสธครับตอบรับคำเชิญด้วยความยินดีและเดิมทีไฟต์การกุศลที่ว่านี้คอนเนอร์ตั้งใจจะจัดมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ไม่เกี่ยวข้องกับทางศึก ยู เอฟ ซี แต่อย่างใดครับ แต่เมื่อ ยู เอฟ ซี ทราบข่าวการนัดเจอกันของทั้งสองฝ่าย ก็ได้เสนอตัวมาเป็นโปรโมเตอร์ช่วยจัดการให้ และวางโปรแกรมให้ทั้งคู่พบกันในศึก ยู เอฟ ซี สองห้าเจ็ด เดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งความเป็นไปได้ที่ไฟต์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นจริงก็มีมากทีเดียวครับ แม้ตอนแรกจะมีข่าวว่าปอริเย่ไม่อาจบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวได้ แต่ท้ายที่สุดก็ยอมเซ็นสัญญา ส่วนฝั่งคอนเนอร์ที่ถึงแม้เวลานี้จะยังคงไม่ยอมจรดปากกาลงนามสักที ทว่าก็ได้ให้วาจาแล้วว่าเขาพร้อมที่จะขึ้นสู้ ซึ่งส่วนตัวผมนะครับมองว่าสุดท้ายแล้วท่านอภิมหาคนอจะยอมตอบโอเค say yes ตกลงทำศึกในไฟต์นี้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังคงต้องดึงเกมปั่นกระแสให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดเพื่อโกยเงินให้เป็นกอบเป็นกำตามสไตล์ของ The King เดอร์แกนั่นแหละครับ คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์หลังประกาศอำลาไปเมื่อกลางปีก็มีกระแสการคัมแบ็กกลับมาเป็นระยะ ทั้งข่าวการข้ามสังเวียนไปท้าชกแบบสากลกับลุงแมนนี่ปาเกียว และการนัดทำศึก super fight ไฟหยุดโลกกับน้าแมงมุมเดอะสไปเดอร์แอนเดอร์สันซินวา มาถึงตอนนี้ได้ชักชวนดัสตินปอริเย่มาสู้กันในไฟต์การกุศล คอนเนอร์กับดัสตินโปริเย่ครับเคยพบกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยไฟต์นั้นคอนเนอร์เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบไม่ครบยกตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยครับ ดังนั้นสำหรับโปริเย่เองหากไฟต์ที่จะถึงนี้เขาสามารถล้มเอาชนะคอนเนอร์ได้ จะไม่เพียงแต่เป็นใบเบิกทางช่วยให้เขามีโอกาสได้ไต่ขึ้นไปชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นไลท์เวทที่ว่างง่ายขึ้น เขายังจะได้ล้างตาคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์อีกด้วยครับ หลังจากที่แพ้ให้กับคอนเนอร์ไปในตอนนั้นโปริเย่เองก็ได้พยายามสร้างสถิติการสู้เรื่อยมา ขึ้นสู้ไปกว่า สิบสาม ไฟต์เก็บชัยชนะได้ถึง สิบ ไฟต์จนปัจจุบันเขากลายเป็นนักสู้แถวหน้าและมีชื่อติดอยู่ในลำดับต้นๆของรุ่น เอาชนะได้ทั้งแอนโทนีเปอร์ติส จัสตินเกสจิ เอ็ดดี้ อาวาเลส แม็กฮอลโลเวย์ และไฟต์ล่าสุดกับแดนฮุกเกอร์ โดยนักสู้ทุกคนที่กล่าวมานี้ล้วนแล้วแต่เป็นระดับท็อปทั้งสิ้นครับ ส่วนคอนเนอร์ในวัย สามสิบสอง กะรัตแม้ในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาจะขึ้นสู้ไปเพียงไฟต์เดียว แต่หากวัดจากสภาพร่างกายและการฝึกซ้อมที่หนักหน่วง ก็ดูจะพร้อมมากครับสำหรับการคัมแบ็กหนนี้ เห็นได้ชัดว่าคอนเนอร์มีขนาดตัวที่หนาขึ้นกว่าเดิมมาก จนคาดว่าน้ำหนักน่าจะแตะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ ดังนั้นจึงไม่แน่ว่าการพบกันหนนี้อาจจะไปสู้ในรุ่นเวลเตอร์เวทไม่ใช่ไลท์เวทอย่างที่เราคาดการณ์ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายทีเดียวครับ เพราะหากไม่สามารถทำน้ำหนักลงมาอยู่ในรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ได้ก็จะทำให้โอกาสในการได้ไปชิงเข็มขัดแชมป์ของรุ่นไลท์เวทยากขึ้นไปอีกด้วยครับ ไฟต์ล่าสุดคอนเนอร์ใช้เวลาเพียง สี่สิบ วินาทีของยกที่หนึ่งจัดการโดนัลด์เชอร์โรน ซึ่งเป็นการพบกันในพิกัดรุ่นเวลเตอร์เวทส่วนการพบกันครั้งแรกของคอนเนอร์กับโปริเย่เกิดขึ้นตั้งแต่กันยายนปี สองพันสิบสี่ นู่นเลยครับ นับเป็นเวลานานกว่า หก ปี และหนนั้นก็เป็นการสู้กันในพิกัดรุ่นเฟเธอร์เวท แต่มาคราวนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมครับ ทั้งประสบการณ์บนสังเวียนของทั้งคู่ ลำดับทำเนียบนักสู้ และขนาดตัวที่ทั้งคู่ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าดังนั้นผลแพ้ชนะในครั้งแรกจะใช้วัดอะไรไม่ได้เลยครับ สำหรับแฟนๆของนักสู้ทั้งสองก็รุ้นเชียร์กันต่อไปนะครับ ใครจะเข้าวิน หรือยังไงแล้วหากทุกท่านอยากจะลองแลกเปลี่ยนทัศนคติ ใครที่วิเคราะห์กันเป็นแบบไหนก็ลองมาพูดคุยในคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สังเวียนลูกผู้ชายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ